สวัสดีครับ มื้อนี้ สวนเกษตรพ่อบุญจันทร์สิพามาเบิ่งบักเขียบเพชรปากช่องนะครับ นี่คือบักเขียบเพชรปากช่องปีที่สองนะครับ นี่ครับ ปีที่สองเริ่มติดลูกแล้วครับ ลูกก็ติดหลายพอสมควรครับ นี่คือบักเขียบปีที่สองครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นอื่นๆครับ ครับ นี่เป็นบักเขียบปลูกจากเมล็ดนะครับ เป็นบักเขียบหนังบ้านเรานะครับ หนึ่งปีผ่านไปนะครับ เริ่มติดหมากแล้วครับ นี่ครับ บักเขียบหนึ่งปีก็เริ่มให้ผลผลิตได้แล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นเพชรปากช่องคือกันครับ ครับ ต้นนี้ก็ระยะเวลาปลูกประมาณสองปีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิพาไปเบิ่งผลไม้ชนิดอื่นอีกครับ